บนดอยก็หัวใจกอดๆมานะคะ คุณกาซ่าก็หัวใจกอดๆนะคะ คุณพัดก็ หัวใจกอดๆเนาะคุณจรบอกว่า good hope everyone is ฝนมาอีกแล้วมั้ง ฝนมาอีกแล้วทุกคน raining <laughs> คุณจรบอกว่า good hope evening everyone is having happy Sunday โอเคจอนขอให้มีความสุขนะคะ จอนมี happy happy นะ จอน happy วันนี้ today นะ เป็นวันแห่งความสุขนะคะเนาะ ก็ฝนตกแรงลมก็แรงมากนะคะเนาะคุณกาซาบอกเนาะคุณพัดก็หัวใจกอดๆคุณพัดหัวใจกอดๆมานะคะเนาะคุณยายรีบก็หัวใจกอดๆนะคะ คนบนดอยก็หัวใจกอดๆเนาะคุณพัดบอก I am มืดตึ๊บเนาะคุณพัดเนาะบางทีแบบว่ามาคำแบบยาวๆเราก็แปลไม่ได้นะเออเราก็แปลไม่ออกนะเนาะ เอออ่านพอได้แปลไม่ค่อยคล่อง <laughs> คุณพัดบอกอ่านไม่ได้แปลไม่ค่อยคล่องนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะเนาะขอบคุณคุณจรด้วยนะคะเนาะ Thank you so much นะ Thank you for coming to support me John Thank you so much ขอบคุณมากๆนะคะเนาะที่มาส่งกำลังใจให้นะ ก็ May today be a good day for you John นะ ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you so much นะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณคุณกาด้วยเนาะ It is a good holiday John เออนะคุณจอห์นบอกว่า AJ is happy always เออ ใช่ใช่ อัจฉรามีความสุขทุกวัน <laughs> บางทีเขาก็แปลผิด <laughs> ใช่ไหม enjoy นะ KNP นะคะเนาะก็คุณจอนก็บอก KNP Enjoy enjoy นะ มีความสุขทุกท่านนะคะเนาะวันholiday นะ holiday สำหรับวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณอันลุงกันไปเนอะจะฮ้องอย่างดีอะลุงกะเฒ่าไปเนาะ จะฮ้องลุงกะเฒ่าไปนะจะฮ้องอ้ายก็ยังอยู่หน่อยนะเกรงใจนะ <laughs> ฮ้องอย่างฮ้องคนบนดอยเออคนบนดอย Channel นะคะเนาะก็ฝากบ้านคุณบนดอยด้วยนะคุณบนดอยก็ทำมาหลายบ้านแล้วนะเจ้าทุกคนเนาะทำมาหลายบ้านแต่ว่า มีปัญหาเนาะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะก็เลยมาทำใหม่เนาะบ้านนี้คนบนดอย Channel นะวัน ลุงกันบอกว่าบ้านนี้จะยึดแล้วนะจะยึดบ้านนี้เป็นหลักแล้วเนาะทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้นะคะเนาะคุณยายอาลีสนะก็บอกว่าเออคุณยายอาลีสก็หัวใจกอดๆมานะคะเนาะขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณคุณยายอาลีสนะเจ้าเนาะคุณยายอาลีสนะให้ทุกคนดูบรรยากาศข้างนอกตอนแรกนึกว่าฝนจะลงนะฝนไม่ลงแล้วเนาะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะเนาะ คุณยายอาลีสนะ คุณยายอาลีสหัวใจกอดๆนะคะ คุณกาซาบอกว่าจอนยกนิ้วให้เลยนะ very good very good นะ จอนบอกว่า I connected อะไรอ่ะ Already I are ready อะไรได้ ready to you <laughs> KNP เอาคุณกาแปลคุณกา <laughs> ปาคุณแกคุณกา thank you thank you John นะ คุณกาแปลเอาเด้อนะแปลเอาคนเด้อคนขนมคนบนดอยบอกว่าพี่พัดลุงคนบนดอยเอาขนมไปฝากครับนะเนาะก็ไปจับไม้จับมือกันนะคะ ทุกคนเนาะ ไปส่งกำลังใจให้กันได้เนาะ ทุกท่านเลยนะคะเนาะไปไม่ทันไลฟ์สดก็ไปหลังบ้านให้นะคะเนาะไปหลังบ้านไปทักทายไปคุยกันไปฝากจดหมายน้อยไว้นะคะเนาะทุกคนก็ น่ารักหมดเลยนะคะ แต่ละบ้านก็ มีสิ่งที่ดีนำเสนอเนาะนำเสนอแตกต่างกันไปนะคะเนาะ ก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะเนาะคุณจรบอกว่าเอเจ อ๋อทำงาน ยุ่งวันอาทิตย์ <laughs> เอเจ เอลียู บูซี่ Sunday นะก็ยุ่งนิดหน่อยนะคะเนาะยุ่งนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you so much John นะคะเนาะ I am glad you นะ Come to see me ขอบคุณมากๆนะคะเนาะคุณจอห์นก็คือyou are very kind นะจอห์นน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจเนาะ ที่มาส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันเนาะ Thank you thank you for thinking of me จอห์นขอบคุณมาก ๆ นะคะเนาะคุณพัดก็หัวใจกดๆมาหัวใจ Wi-Fi มานะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุก